ช่วงนี้เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปเลือกซื้อสินค้าโครงการส่วนพระองค์ ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยครับ ซึ่งร้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย มีการจัดแสดงนิทรรศการในบรรยากาศของย้อนยุคครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระราชกรณียกิจของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงมีต่อประชาชน และมีการนำสินค้าต่างๆครับมาจำหน่ายที่นี่ร่วมอยู่ในงานวันกาชาด100 ปีครับ นอกจากที่สวนลุมพินีแห่งนี้แล้ว ท่านก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ เช่นเคยครับงานกาชาด .com เข้าไปที่นี่ นี่คือไลฟ์สดเวทีภายในงาน แล้วก็ยังมีโซนให้เลือกซื้อของของทางร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับ ภายในงานก็จะมีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ประชาชนร่วมชม สลับหมุนเวียนกันไปทุกๆวันที่บริเวณเวทีกลางครับ โซนสวนสนุกตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา30 นาทีก็จะพบกับการแสดงละครพันทางละครนอกเรื่องสุวรรณหงษ์ละครนอกเรื่องสังทอง มีการแสดงเพลงพื้นบ้าน การแสดงโขนโปงลาง วงดุริยางค์ร่วมสมัย แล้วก็การแสดงอีกหลายอย่างนะครับ เชิญชวนท่านผู้ชมร่วมรำวงย้อนยุคกับนักแสดงจากกรมประชาสัมพันธ์ในวันที่ 9 ที่ 15 แล้วก็วันที่ 16 ธันวาคมนี้ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมที่ให้ท่านได้ร่วมทำบุญบริจาคเงินสนับสนุนการดำเนินภารกิจ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติการบริการทางการแพทย์ และการบริการโลหิตนะครับ มีการจำหน่ายสติกเกอร์ลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในชุดแชทได้บุญแชร์ได้กุศลครับมี 16 ตัวใน 1 ชุด ราคาถ้าเป็นเงินไทยแค่ 35 บาท เป็นเหรียญในไลน์ก็ประมาณสัก 50 เหรียญเท่านั้นเองเข้าไปโหลดได้เลยนะครับกองอำนวยการจัดงานกาชาดเชิญชวนทุกท่านครับนุ่งโจงห่มไทย เที่ยวงานวันกาชาด 100 ปี พุทธศักราช 2566 รื่นรมสุขฤดีณที่แห่งการให้ โดยทุกท่านสามารถสร้างสรรค์ชุดได้ตามสไตล์ที่เป็นตัวเอง เพื่อร่วมย้อนวันวานงานกาชาดในอดีต 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้ 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ถ้าวันสุดท้ายนี้ก็ถึง 23 นาฬิกานะครับ ที่สวนลุมพินีสำหรับท่านที่จะไปที่สวนลุมเนี่ยก็ขอความร่วมมือท่านในเรื่องของการเดินทางด้วยรถสาธารณะเพื่อความสะดวก แล้วก็อยากให้เตรียมถุงผ้ามาด้วย เพื่อใช้ทดแทนถุงพลาสติกนะครับ ลดปริมาณขยะภายในงาน บรรจุภัณฑ์ที่ใส่อาหารก็อยากให้งดการใช้โฟมสักนิดหนึ่ง ส่วนสำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปที่สวนลุม ก็ย้ำกันอีกทีสำหรับเว็บไซต์งานกาชาด .com อันนี้สามารถเข้าไปได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ